กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนอ่านข่าวอีกเช่นเคยนะคะ เช้านี้นะคะ เช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นะคะ ก็เป็นเช้าที่เกษตรกรรอคอยนะคะสำหรับการโอนเงิน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม จำนวน ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังข่าวข่าวกันเลยนะคะ เช้านี้นะคะวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเช็คด่วนนะคะ ล่าสุด ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะคะ โอนเงินวันแรก หนึ่ง ล้านคนนะคะ ธกส.ดำเนินมาตรการเยียวยาเกษตรกรเปิดโอนเงินได้ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นะคะ โดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อน นาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ย้ำมาตรการเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะคะ ว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะดำเนินการจ่ายเงินนะคะ เยียวยาเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาท รอบแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ก็คือวันนี้นี่เองนะคะ จำนวน หนึ่ง ล้านรายนะคะ และดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกรทุกๆวัน วันละ หนึ่ง ล้านรายนะคะ โดยมีเกษตรกรกลุ่มแรกที่ผ่านการตรวจสอบรับเงินเยียวยาล่าสุดมีจำนวน หกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านคนนะคะ อีกทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับแจ้งจากนายระพีพัฒน์จันทศรีวงศ์นะคะ เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สสกนะคะ วงเล็บนะคะ ในฐานะนายทะเบียนว่าขณะนี้สำนักงานงบประมาณได้โอนงบประมาณให้สสกเรียบร้อยแล้วนะคะ จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ซึ่งกระแส ช่วงนี้ก็เข้าถึงการตรวจสอบการโอนเงินดังกล่าวนะคะ วิธีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเกษตรกรจากธกส.เพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธกส.จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มเป้าหมายที่สองนะคะ พร้อมเกษตรกรที่มีบัญชีธกส.ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไปนะคะ สำหรับกลุ่มที่สองนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สอง หมายเลขโทรศัพท์มือถือ สาม บัญชีเงินฝากธนาคาร สำหรับเกษตรกรที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากสาเหตุต่างๆ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วางแผนเตรียมจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ ยื่นอุทธรณ์นะคะ เพื่อเป็นการ ใช้ช่องทางให้คำปรึกษาและการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรโดยรายละเอียดแนวทางการรับอุทธรณ์นะคะ รวมถึงมาตรการรองรับต่างๆที่จะประกาศให้เกษตรกรรับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งนี้เงินเยียวยาเกษตรกรหรือโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ เป็นเวลาระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม หกสาม รวมวงเงินของโครงการ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ฟังผู้ชมที่ติดตามชมคลิปนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนอ่านข่าวด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าที่ท่านชอบนะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ